รอินนะคะ เป็นผู้อำนวยการองค์กรเล็กๆชื่อว่าสร้างสรรค์อนาคตเยาวชน เราทำงานโดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยมา 15 ปี ช่วยเด็กเยาวชนที่ไม่มีสัญชาติ เป็นพันคนให้ได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา น้องแอร์ใช้เวลา 20 ปีกว่าที่จะได้สัญชาติ ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมา เราเก็บข้อมูลด้วยความเจ็บปวด 2 วันก่อนหน้านี้ 3 วันก่อนหน้านี้เราไปที่อบต.ไปคุยกับอบต.ว่า ในชุมชนของเรากำลังจะมีคนอดตาย 2 วันหลังจากนั้นชายหนุ่มในหมู่บ้านของเราอายุแค่ 31 ปีฆ่าตัวตายจริงๆ เรามาวันนี้นะคะ เพื่อยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลนะคะ ผ่านพรรคก้าวไกล 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ อันที่ 1 ค่ะ 4 เดือนที่ผ่านมามีคนไม่มีข้าวกิน ไม่มีอาหาร และไม่ได้รับการช่วยเหลือในประเทศนี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันไม่เป็นธรรมเลย ข้อที่ 2 เขาสูญเสียรายได้จากนโยบายล็อกดาวน์จากโควิด -19 เรามีเงื่อนไขเรื่องสัญชาติเรื่องบัตรประชาชน คนไร้สัญชาติ 400,000 กว่าคน คนไม่มีสถานะบุคคลในประเทศไทยเป็นล้านคน ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว และเข้าไม่ถึงการเยียวยา ข้อเสนอที่ 2 ของเราคือต้องเยียวยาคนไร้สัญชาติ 5,000 บาท ตั้งแต่เกิดวิกฤต จนถึงปัจจุบันจนกว่าวิกฤตจะหมดลง ข้อที่ 3 รู้ไหมคะว่าเด็กๆวิ่งร้องไห้มาบอกเราว่าครูขา หนูถูกแม่ตี หนูไม่มีข้าวกิน หนูอยากไปโรงเรียน และหนูจะไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะแม่ไม่มีเงินค่ารถ วันที่เด็กกำลังจะขึ้นรถไปโรงเรียนเราถามว่าลูกมีค่ารถไหม ชี้ไปที่แม่ หันไปหาแม่ มีค่ารถ200ให้ลูกไปโรงเรียนหรือเปล่า แม่บอกไม่มี เราต้องการข้อเรียกร้องที่ 3 ก็คือนะคะ ให้เยียวยาเด็กไร้สัญชาตินะคะ ให้เขามีเงินในมือของเขาเพื่อที่จะไปโรงเรียนนะคะ การแก้ไขในระยะยาวก็คือนะคะ รัฐบาลจะต้องส่งเสริมเรื่องทุนการศึกษาสำหรับเด็กไร้สัญชาติทุกคนในประเทศไทย เพื่อให้เขาได้ไปโรงเรียน เพราะที่บอกว่าการศึกษาฟรีในประเทศไทยไม่จริง ตั้งแต่ออกจากบ้านนะคะ ต้องเสียค่ารถ ไปโรงเรียนนะคะ เด็กเห็นเพื่อนกินขนมก็อยากกินนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ความรุนแรงในครอบครัว ผู้หญิงถูกตัดนิ้ววิ่งไปแจ้งความนะคะ ถูกปฏิเสธ ผู้หญิงทั้งชุมชนเรา 100% นะคะ ถูกทำร้ายในครอบครัว หลังเกิดโควิดนะคะ มันเพิ่มขึ้น 2 เท่าตัว 3 เท่าตัว ทั้งปริมาณการถูกทำร้ายและความรุนแรง เราเรียกร้องให้รัฐบาลนะคะ มีมาตรการฉุกเฉินเพื่อให้การทำร้ายในครอบครัวนั้นนะคะ ผิดกฎหมายและมีการดำเนินการนะคะ เพื่อยุติความรุนแรงเต็มรูปแบบนะคะ เราจะอยากให้คนในประเทศนี้นะคะ ตายแบบนี้อีกกี่คนเราถึงจะแก้ไข ขอเรียกร้องให้รัฐบาลชุดนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่เป็นประชาธิปไตยนะคะ เต็มรูปแบบนะคะ เรียกร้องสสทุกพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลให้ผลักดันเรื่องนี้ด้วยค่ะ